แล้วยิงรถเลยกะว่ารถระเบิดจะครอบยังไงต้องเพื่อต่อรถระเบิดไปยังคงเหนียวอยู่
เรียบ
แล้วไม่รอดโดนน็อกไปโดยลูอิสค่ะ
โอ้โหเรียบร้อยครับ LGDY ครับเอาจนได้ครับดับความฝันของ Attack All Round ไปอย่างหมดจดเลยครับเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นอยู่หลังโค้ชเต็มเลยไอ้กูตบซ้าย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ผู้ตบนี้ผู้ตบตบเลยผู้ เจ็บนะกูหลังรถจิ๊บหลังรถจิ๊บหลังรถจิ๊บเจ็บมากเหรอจิ๊บจิ๊บหลังจิ๊บ
ตรงนี้แล้วดูลินได้เอ็นดีไป
เนี่ยกูขอโทษว่ะขอโทษว่ะขอโทษว่ะขอโทษ
เฮ้ยนอนอยู่นอนอยู่ตรงกูเลยตรงกูตรงกู
ตายตายเฮ้ย
สวยวัดโอ้ยเอ็มทิม
เอาหนึ่งโหโคตรเจ็บเลยอ่ะเฮีย
เป็นว่ะ
ตัวเดียวไหนพี่
แล้วกูดูให้อยู่
ไปเดินตามพี่ได้ปะ
มาเดินเลย เออสวย
เฮ้ยมันไหลซ้ายนะ VP อ่ะ
มาพี่ไก่สวยพี่น้องหนึ่ง
ขอน็อก
สองตัวเดียวตัวเดียว
โหหน้ากู
สวย
ว้าว
สวย
กูพามึงเข้ารอบเอง คุณสองของคนซี่ชิดมาหน้าต่อหน้าแล้วคุณมาแล้วเฮดช็อตมา ซี่ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
Looking over my shoulder, praying that I'll make it. Is anyone out there? Will you be my enemy or my partner? Run for cover, it's danger after danger.